ป้ายหาเสียงของผู้สมัครสสที่จังหวัดพิษณุโลกนะคือหมออ๋องปฏิพัฒน์เนี่ย แกเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคประชาชนใช่ไหมออกมาโวยผู้สมัครท่านหนึ่ง ของพรรคเพื่อไทยว่าเฮ้ยทำไมทำป้ายหาเสียงเนี่ยปกติพรรคเพื่อไทยสีอะไรนะสีแดงใช่ไหมแต่ทำไมเอ๊ะทำป้ายอ่ะออกโทนสีส้มล่ะ เออนี่ครับ หมออ๋องออกมาโวยครับบอกว่าเฮ้ยทำไมไปทำโทนสีส้มล่ะคล้ายๆกับว่าจะเนียนๆหรือเปล่า เออจะเนียนๆแบบว่าเออให้คนเลือกอ่าบางคนอาจจะชอบพรรคสีส้มอยู่แล้วจะได้เลือกหมายเลขสี่ไปหรือเปล่านี่ครับ จากกรณีดราม่านะครับรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณจเด็จจันทรานะครับผู้สมัครสสเขตหนึ่งพิษณุโลกนะครับที่ทำป้ายหาเสียง คือป้ายเนี่ย มีแค่เลขสี่อ่ะคุณผู้ชมครับไม่มีรูปผู้สมัครไม่มีชื่อพรรคการเมืองและโทนออกสีส้มๆไม่ใช่สีแดงก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่สับสนนะครับเมื่อวานนี้หมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาครับอดีตรองประธานสภาในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคประชาชนออกมาโพสต์ข้อความเลยครับ บอกว่าอยากให้รัฐบาลประชาชนเนี่ยเลือก โฟกณัฐชนนชนะบุรณาศักดิ์เบอร์ห้าเท่านั้น แล้วก็ถ้าเป็นปาร์ตี้ลิสต์ก็เลือกพรรคประชาชนเบอร์สี่สิบหกครับ มีการแท็กไปถึงคุณจเด็ดด้วยนะครับบอกว่าถึงคุณบูธจเด็ดจันทราการทำป้ายเบอร์สี่ที่ไม่มีโลโก้ของพรรคเพื่อไทยและก็ยังใช้โทนสีส้มเนี่ย การไปเดินบอกคนพิษโลกว่าให้กาเบอร์สี่แล้วก็พรรคเบอร์สี่สิบหกหาเสียงแบบทิ้งพรรคตัวเองไปเลยแบบนี้เนี่ยมองในแง่หนึ่งก็คือการหาเสียงทั่วไปนักการเมืองเดิมๆก็ทำแต่อีกแง่หนึ่งก็คือการสร้างความสับสนให้กับประชาชนสร้างเรื่องเล่าผิดๆอยากให้เลิกทำนะครับแล้วก็มาแข่งขันแบบที่ควรจะเป็น นี่ก็มีการเชิญชวนเลยครับบอกว่ามาเลยนี่ เชิญชวนออกแนวท้าครับว่ามาเวทีดีเบตให้คนพิษโลกรู้เลยว่า คุณคิดยังไงนโยบายเป็นยังไงจะรักษาคำพูดหรือไม่บอกมาชัดๆว่าเลือกคุณเป็นรัฐบาลแล้วประเทศจะเป็นยังไงต่างจากสองปีที่พรรคเพื่อไทยเป็นมาแล้วยังไง จะไปเสนอกฎหมายอะไรในฐานะสสผมชวนนะครับ นี่คือคำชวนของหมออ๋องปฏิพัฒน์นะครับ ขณะที่คุณจเด็ดออกมาชี้แจงล่าสุดแล้วครับคุณผู้ชมครับบอกว่าไอ้ป้ายหาเสียงของเขาอะ
ใน ในในจากครั้งที่แล้วที่เลือกตั้งซ่อมครับประชาชนให้โอกาสผมเข้ามาทำงานครับตลอดหนึ่งปีสองเดือนเนี่ย
ที่มีแค่ตัวเลขหมายเลขสี่ ไม่มีโลโก้พรรคเพื่อไทย
ผม รับประสานงานผมรับปัญหามาเราดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ย
เขายืนยันนะครับบอกว่ามันเป็นกลยุทธ์การหาเสียงของเขา
ไปซะส่วนใหญ่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่มีบางอย่างที่ที่มันยังทำไม่สำเร็จและเรารู้สึกว่าเป็นความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องครับ
และจริงๆเนี่ย ไอ้ที่เขียนเนี่ยมันเป็นสีแดง มันเป็นสีแดงตามแบบก่อนการผลิตเลย
เราอยากเข้ามา เข้ามาโครงการพวกนี้ครับผลักดันปัญหาพ่อแม่พี่น้องออกไปให้หน่วยงานที่รับทราบรับรู้ครับเพื่อจะได้หาทางแก้ปัญหาให้พ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็ทำมาประมาณห้าสิบป้ายแล้วคล้ายๆกับป้ายกองโจรน่ะเอาไปติดตามจุดต่างๆนะครับ
เลยตัดสินใจว่ารอบนี้ครับเราจะลงเพื่อเพื่อสารงานต่อครับ
บริเวณโซนหลัก แล้วก็อยากให้คนที่ผ่านไปผ่านมามองเห็นไง
ใน ในใน
บางคนบอกว่าเอ้าแล้วทำไมคุณไม่ใส่เบอร์พรรคของคุณล่ะพรรคเพื่อไทยอ่ะปาร์ตี้ลิสต์เบอร์เก้าใช่ไหม คุณจเด็ดบอกว่ากลัวว่าจะทำให้คนเขาสับสนไงก็เลยเลือกที่จะเขียนเฉพาะหมายเลขของตัวเองที่ลงสมัครในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกครับ นักข่าวก็ถามตอบบอกว่า คุณจเด็ด แล้วที่ฝั่งของพรรคประชาชนเขาบอกอะบอกว่าคุณเนี่ย ไปใช้โทนสีส้ม เพื่อให้คนในพื้นที่เข้าใจผิดเหรอทำให้คนเขาสับสนเหรอ คุณจเด็ดตอบมาแบบนี้คุณผู้ชมบอกบอกว่าอะไรรู้ป่ะบอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพกลางแดดหรือเปล่าสีมันเลยเพี้ยน นี่ต้องถามคนในพื้นที่แล้วจริงๆนะเนี่ยเพราะเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่เราเห็นแต่ภาพถ่ายไงถามว่าเวลาเราถ่ายภาพกลางแดดเป็นไปได้ไหมที่ทำให้เสียงเพี้ยนอ่าทำให้สีเพี้ยนเป็นไปได้ไหมมันก็มีโอกาสเพียงแต่ว่าเราก็อยากเห็นของจริงนะว่ามันเป็นสีส้มจริงหรือเปล่า
ใน ในในจากครั้งที่แล้วที่เลือกตั้งซ่อมครับประชาชนให้โอกาส
คนในพื้นที่สมมติว่าอยู่ในออนไลน์นะครับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยู่พิษณุโลกถ้าสมมติว่าไปเห็นป้ายนี้แล้วช่วยบอกหน่อยว่า
ครับตลอดหนึ่งปีสองเดือนเนี่ย ผม รับประสานงานผมรับทุกปัญหามาเราดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ย
มันออกโทนสีไหนกันแน่ โทนสีส้มอย่างที่พรรคประชาชนเขามีการกล่าวอ้างหรือเปล่านะครับ
ไปซะส่วนใหญ่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่มีบางอย่างที่ที่มันยังทำไม่สำเร็จและเรารู้สึกว่าเป็นความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องครับ
แต่คุณจเด็ดเนี่ยบอกว่า มันเป็นการถ่ายภาพกลางแดดก็เลยทำให้สีเพี้ยน
เราอยากเข้ามา เข้ามาโครงการพวกนี้ครับผลักดันปัญหาพ่อแม่พี่น้อง
เลยอาจจะเห็นสีแดงเป็นสีส้ม
ออกไปให้หน่วยงานที่รับทราบรับรู้ครับเพื่อจะได้หาทางแก้ปัญหาพ่อแม่พี่น้อง
คนบางคนก็อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนไปได้นะครับแต่หลังจากนี้รับปากบอกว่า
เลยตัดสินใจว่ารอบนี้ครับเราจะลงเพื่อทำเพื่อสารงานต่อครับใน
จะสั่งปรับแก้ใหม่นะครับ
ในในจากครั้งที่แล้วที่เลือกตั้งซ่อมครับประชาชนให้โอกาสผมเข้ามาทำงาน
ส่วนกรณีที่มีการกล่าวอ้างบอกว่า ไปบอกให้เลือกเบอร์สี่ก็คือเบอร์ของคุณจเด็ดเอง
ตลอดหนึ่งปีสองเดือนเนี่ย ผม
แล้วให้ไปเลือกพรรคอื่นน่ะ
รับประสานงานผมรับทุกปัญหามาเราดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ย
คือตอนนี้
ไปซะส่วนใหญ่ประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
พรรคประชาชนเขาบอกว่าคุณจเด็ดกำลังจะบอกว่าให้เลือกเบอร์สี่ก็คือเบอร์ของคุณจเด็ด
ครับแต่มีบางอย่างที่ที่มันยังทำไม่สำเร็จและเรารู้สึกว่าเป็นความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องครับ
แล้วก็ให้เลือกพรรคประชาชนเบอร์สี่สิบหกเนี่ย
เราอยากเข้ามา
คุณจเด็ดบอกว่าขอปฏิเสธ
เข้ามาโครงการพวกนี้ครับผลักดันปัญหาพ่อแม่พี่น้องออกไปให้หน่วยงานที่รับทราบรับรู้ครับเพื่อจะได้หาทางแก้ปัญหาให้พ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็อยากจะขอหลักฐานที่ชัดเจน ไม่ใช่มากล่าวหากันลอยๆแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องของการเรียกร้องนะครับให้ขึ้นเวทีดีเบตคุณจเด็ดให้เหตุผลบอกว่าก่อนหน้านี้ผมติดภารกิจ
เลยตัดสินใจว่ารอบนี้ครับเราจะลงเพื่อทำเพื่อสารงานต่อครับ ใน ในในจากครั้งที่แล้วที่เลือกตั้งซ่อมครับประชาชนให้โอกาสเข้ามาทำงาน
ผมก็เลยไม่สามารถไปร่วมดีเบตได้แต่เวทีดีเบตวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้ยืนยัน
ตลอดหนึ่งปีสองเดือนเนี่ย ผมรับประสานงานผมรับทุกปัญหามาเราดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ย
จะเข้าร่วมการดีเบตแน่นอนนะครับ เออก็อาจจะต้องสั่งปรับแก้ใหม่นะ
ไปซะส่วนใหญ่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่มีบางอย่างที่ที่มันยังทำไม่สำเร็จและเรารู้สึกว่าเป็นความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวคนในพื้นที่เนี่ยจะสับสนกันใหญ่นะ อ่ะล่าสุดเห็นบอกว่า
เราอยากเข้ามา เข้ามาโครงการพวกนี้ครับ
คุณจเด็ดโพสต์ภาพป้ายหาเสียงใหม่แล้วนะครับ แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าจเด็ดจันทราเบอร์สี่สีแดงแก้ไขเรียบร้อยสั่งผลิตคืนนี้พรุ่งนี้ติดตั้งครับ
อืม
อ่ะอันนี้ชัดเจนอันนี้สีแดงจริง แต่ก่อนหน้านี้คนในพื้นที่บอกว่าทำไมมันออกสีส้มๆวะ
อืม
กะว่าจะม้วนนี่เมื่อเปล่าเนอะเออ นี่ไงอ่า
<laughs>
เออ
พรรคประชาชนเอาเลขหกไปวางข้างๆ
อืม
กลายเป็นสี่สิบหกก็ได้อันนี้ส่งจากเลขสี่เลย
ใช่ไหม
<laughs> แล้วก็ทำแบบเดียวกันด้วยนะ
อืม
<laughs> นะลูกเล่นลูกเล่น
<laughs>
<laughs> ลูกเล่นของ
เออ
ปัดต่อยเป็นคนเอามาโพสต์นะ
เออ
<laughs> เนี่ยพรรคประชาชนก็จะคิดอะไรแบบนี้นะ
ใช่ใช่
อืมออกแนวแบบ นะเขาบอกว่างานอาร์ตใช่ไหมงานครีเอทีฟอ่ะแล้วแต่คนจะมองแล้วกันนะคะ